สวัสดีครับผมมาเจอกับช่างหนุ่มนะครับผมเดี๋ยวมาดูงานเฟอร์นิเจอร์ไฮกลอสกันต่อนะครับ หลังจากที่ปรับผิวพ่นสีจริงนะครับ แล้วก็ อบ แดดนะครับ ผ่านมา 1 วันนะครับ ถึงเวลาขัดปรับผิวเพื่อจะขัดเงาแล้วครับคุณผู้ชม การขัดปรับผิวนะครับ ผมจะลงชิ้นงานด้วยกระดาษทรายเบอร์ 1,500 2,000 3,000 แล้วก็จบที่กระดาษทรายเบอร์ 5,000 นะครับ เพื่อจะขัดหน้าเปิดหน้าแลกเกอร์ออกไป นะครับ เพื่อเตรียมผิวเพื่อจะขัดเงานะครับ หลังจากที่ขัดจบด้วยกระดาษทรายเบอร์ 5,000 เสร็จแล้วนะครับ หน้าตาชิ้นงานก็จะออกมาลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ว่ายังเป็นเส้นกระดาษทรายเบอร์ 5,000 อยู่นะครับ ต่อไปนะครับเราจะขัด ลบรอยกระดาษทรายขัดชักเงากลับขึ้นมาใหม่นะครับ เราปรับผิวให้เรียบเนียนแล้วนะครับ เราจะเอาความเงากลับคืนมานะครับ ด้วยการขัดด้วยใบฟองน้ำหยาบ และก็ยาขัดหยาบใน step ที่1นะครับคุณผู้ชม ขัดทั้ง3แผ่นเลยนะครับ หลังจากขัดจบใบขัดหยาบลบรอยกระดาษทรายเสร็จแล้วนะครับ ลองเช็คด้วยไฟดูนะครับ ไฟสีส้มนะครับ ก็จะเช็คนะครับรอยกระดาษทรายที่หลงเหลืออยู่ หรือแม้กระทั่งรอยขนแมวรอยโฮโลแกรมก็จะเห็นในไฟสีส้มนี้นะครับ ถ้าไม่มีแล้วนะครับ ก็ผ่านนะครับใน step การขัดสีขัดหยาบในรอบที่1นะครับ นี่ครับผม3แผ่นเลย ต่อไปนะครับ step ที่2นะครับก็คือขัดด้วยยาขัดละเอียดขึ้นนะครับ พร้อมกับเปลี่ยนใบฟองน้ำที่มีความอ่อนความนิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ เพื่ออะไรเพื่อเพิ่มความเงาให้กับชิ้นงานนะครับคุณผู้ชม ก็ปั่นไปนะครับ แผ่นละ1รอบนะครับ ซ้ายขวาขึ้นลงไปเรื่อยๆนะครับผม พอปั่นเสร็จแล้วนะครับ ผมก็มาลงเคลือบแว็ก เป็นชั้นสุดท้ายเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เราจะ top ด้วยตัวแว็กของไฟบอลนะครับผม เพื่อป้องกันน้ำนะครับ เพื่อดึงความเงานะครับ ขึ้นมาอีก step หนึ่งนะครับ หลังจากลงแว็กเสร็จแล้วก็เช็ดนะครับ เพราะว่าแว็กตัวนี้เป็นลักษณะเหมือนเป็นแว็กขี้ผึ้งนะครับ ให้ชั้นฟิล์มที่หนานะครับ ปกป้องน้ำปกป้องฝุ่นนะครับ ให้ความเงาที่คงทน นะครับ เวลาโดนน้ำนะครับผมน้ำเขาก็จะเด้งขึ้นมาเป็นเม็ดกลมๆลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะทำให้ชิ้นงานนะครับ มีความเงางามคงทนต่อสภาพอากาศได้นานขึ้นนะครับ นี่ครับ ก็มาทดสอบแสงเงาดู อันนี้อยู่ในร่มนะครับ อยู่ภายในร้านนะครับ ก็จะได้แสงเงาสะท้อนประมาณนี้นะครับ ลักษณะงานก็เป็นงานไม้นะครับ เป็นงานไม้ก็มีการโป๊พ่นรองพื้นพ่นสีจริงพ่นแลกเกอร์ขัดเคลือบสีทุก step ทำเหมือนขั้นตอนซ่อมสีรถยนต์ทุกประการเลยนะครับผม หลังจากดูในร่มเสร็จแล้วไปดูใต้ร่มไม้บ้างนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ผมก็จะนะครับพยายามนำเทคนิคการซ่อมสี ลักษณะแบบนี้นะครับ มาแชร์ประสบการณ์ลงเพื่อเป็นความรู้เพื่อเป็นแนวทางเป็นวิทยาทานนะครับ คุณผู้ชม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมช่างหนุ่มฝากไว้เท่านี้ก่อนสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ